กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการช่วง TK Teen นะคะ ความสนุกและน่าสนใจที่โบลิ่งนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เพราะที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park เขายังคงมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากกันอีกเช่นเคย และกิจกรรมในวันนี้จะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
TK Teen
นับเป็นเวลากว่า หกร้อย ปีแล้ว ที่ประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น ได้มีการเดินทางติดต่อ และทำมาค้าขายระหว่างกันและกัน ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร ที่จะเห็นการผสมกลมกลืนระหว่างวัฒนธรรมของสองประเทศนี้ และเพื่อให้ประชาชนคนรุ่นใหม่ ได้เห็นความสำคัญของประเทศญี่ปุ่นที่มีต่อประเทศไทย จึงได้จัดกิจกรรม เทศกาลแห่งการเรียนรู้ ตอนเปิดประตูดูบ้านญี่ปุ่นขึ้น โดยในงานนี้มีการรวบรวมเรื่องราวของชาวญี่ปุ่น ทั้งในเรื่องของศิลปวัฒนธรรม ภาษา การแต่งกาย ภาพยนตร์ นิทาน และการแสดงด้านต่างๆเอาไว้มากมาย ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากน้องๆและผู้ปกครองไม่น้อย
วันนี้ผมยินดีมากเลยที่ TK Park และสสท ได้เชิญผมมาสาธิตพับกระดาษ วันนี้ได้สาธิตพับ ม้าปีกม้าเปกาซัสไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เอาผลงาน ในคอลเลกชันของผมเนี่ยมามากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์ คนสีไวโอลิน มังกร ขั้นเทพ แล้วก็กบแมงป่อง นกกระเรียนนะครับ การพับกระดาษหรือโอริงามิเนี่ยไม่เพียงแต่ให้ประโยชน์กับเด็กๆเท่านั้น ผู้ใหญ่ก็ยังได้ด้วย การพับกระดาษเป็นเวลานานทำให้เด็กมีสมาธินะครับ แล้วก็การพับกระดาษยังเกี่ยวข้องโดยตรงกับเลขาคณิตอีกด้วย สอนให้เด็กเป็นคนที่มีความคิดด้านเลขาคณิตที่ดี ทำให้เด็กเนี่ยเรียนเลขเก่งต่อไปได้
ซึ่งนอกจากเรื่องราวของสาระและความบันเทิงที่ได้นำมาจัดแสดงในงานนี้แล้ว เรื่องราวของการเรียนรู้ในการที่จะทำงานกับชาวญี่ปุ่น ก็ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาเสวนาในงานนี้ด้วย เพราะปัจจุบันได้มีชาวญี่ปุ่นได้เข้ามาประกอบธุรกิจในบ้านเราเป็นจำนวนมาก และชาวญี่ปุ่นเองก็ประสบความสำเร็จในเรื่องการดำเนินธุรกิจในรูปแบบของพวกเขาที่เราเองก็น่าจะเรียนรู้
การที่เรารู้เขารู้เราเนี่ยนะคะก็จะให้จะทำให้การทำงานเนี้ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยนอกจากเราเรียนรู้กับคนญี่ปุ่นแล้วคนเรียนคนญี่ปุ่นก็ได้เรียนรู้จากเราด้วยและจะได้รู้ว่าคนไทยเนี่ยมีคุณภาพในการทำงานสูงมากกว่าประเทศอื่นๆด้วยซ้ำ
มาพับกระดาษห่อ ห่อของขวัญแล้วก็ทำหน้ากาก
ชอบแต่งชุด
ชอบแต่งชุดทำไมถึงชอบ
สวย
ชอบ การแต่งกายของญี่ปุ่นแล้วก็พับกระดาษ มันสนุกดีค่ะ ได้ลองแต่งกายแบบประเทศญี่ปุ่นของคนญี่ปุ่น
อุทยานการเรียนรู้ TK Park ขอชวนน้องๆ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในค่ายเยาวชนดีๆ ที่ TK Park จัดเตรียมไว้กับเพื่อนๆ ในช่วงปิดภาคเรียนกันอีกนะครับ สมัครและสอบถามรายละเอียดได้ที่ อุทยานการเรียนรู้ TK Park ชั้น แปด ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
แม้กำลังสนุกกันเลยใช่ไหมล่ะคะ และเพื่อนๆคนไหนที่พลาดกิจกรรมดีๆในวันนี้ไปก็ต้องคอยติดตามกิจกรรมในครั้งต่อไปให้ดีๆนะคะ และสำหรับกิจกรรมที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park เขาจัดเอาไว้นั้นจะมีอะไรอีกบ้าง นี่ชมรายละเอียดกันได้ทางด้านนี้เลยค่ะ หรือใครจะคลิกเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เค พาร์ค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อติชมรายการมีข้อมูลดีๆอยากจะแนะนำบอกเล่ากัน สามารถติดต่อกับพวกเราได้ทาง TK Teen แอท ที เค พาร์ค ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้โบลิ่งต้องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ